สวัสดีครับทนายเจนะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ศาลแขวงบางบอนนะครับวันนี้มาในคดีฉ้อโกงนะครับมายื่นฟ้องนะคดีนี้เนี่ยนะฮะเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะเป็นเรื่องของการกู้ยืมเงินนะครับ ฟังไม่ผิดครับ เป็นเรื่องการกู้ยืมเงินถามว่าทำไมผมถึงมาฟ้องคดีอาญาข้อหาฉ้อโกงนะครับ ก็เพราะว่า ฝ่ายจำเลยนะฮะฝ่ายคู่กรณี รับเงินไปแล้วนะครับจำนวนสามงวดด้วยกันนะครับงวดหนึ่งเนี่ยก็ไม่เยอะหรอกครับ ห้าพัน สามพัน สองพัน นะฮะ แต่ปรากฏว่านะฮะพอถึงกำหนดชำระเนี่ยนะ ไม่จ่ายบิดเลยฮะนะ บิดกันซื่อๆเลยนะครับถ้าจ่ายมาบ้างนะครับพัน สองพัน สามพันเนี่ย ผมก็ไม่มาฟ้องหรอกครับคดีอาญานะ เออแต่ว่าพอไม่จ่ายแล้วท้าให้ไปฟ้องเลยนะครับบอกว่าถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องเอานะฮะโอเคผมจัดให้นะครับทุนทรัพย์ในคดีนี้นะฮะหมื่นเดียวครับแต่ คนที่เป็นโจทก์เป็นผู้เสียหายเนี่ยเป็นรุ่นน้องผมนะฮะเรียนที่ นิติศาสตร์รามคำแหงมานะครับโอเคว่าเขาไม่ได้เป็นทนายนะครับก็เป็นแม่บ้านนะปัจจุบันนะแต่ผัวเนี่ยนะฮะก็เป็นรุ่นน้องเหมือนกันก็เป็นตำรวจนะฮะ ท้ามาให้ฟ้องนะครับรุ่นพี่อย่างผมเนี่ยนะครับจะ อยู่เฉยได้อย่างไรก็จัดให้แบบแจ่มๆไม่จัดคดีแพ่งด้วยนะฮะ จัดคดีอาญาไปเลยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ที่ สงขลานะครับ ฝ่ายผู้เสียหายฝ่ายโจทก์อยู่แถวบางบอนก็เลยมาฟ้องศาลแขวงบางบอนนะครับถ้าฟ้องอาญาไปหรือส่งถ้าฟ้องแพ่งไปหรือส่งโนติสไปมันไม่มาศาลแน่นอนครับเพราะว่ามันเตรียมที่จะบิดแล้วนะฮะ แต่ ยื่นฟ้องอาญาไปนะครับถ้าไต่สวนมูลฟ้องแล้วศาลประทับรับฟ้องมีมูลนะครับ มันตกเป็นจำเลยปุ๊บเนี่ย ก็จะต้องมาศาลถ้าไม่มาศาลศาลออกหมายจับนะครับเออนะครับแต่ผมคิดว่านะครับหลังจากที่ศาล ตรวจฟ้องและรับฟ้องวันนี้นะครับแล้วก็ส่งหมายไปยังจำเลยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับ อย่าคิดนะครับว่าการกู้ยืมเงินเนี่ยจะทำเป็นคดีอาญาไม่ได้นะครับถ้าหากว่าคุณเนี่ยเจตนาที่จะฉ้อโกงมาตั้งแต่ต้นนะครับเป็นคนที่เสนอดอกเบี้ยมาให้ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ติดต่อทางโจทก์มาว่าขอกู้ยืมเงินเดือดร้อนอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แล้วให้คำมั่นสัญญานะครับว่าจะจ่ายวันนั้นวันนี้แน่นอนนะครับ แต่ปรากฏว่างวดแรกก็บิดซะแล้วนะครับ ไม่จ่ายเลยแล้วก็โทรไปก็ไม่รับสายแถมท้ายไปฟ้องเนี่ยอย่างนี้เนี่ยพฤติการเนี่ยนะครับมันเข้าข่ายนะเจตนาฉ้อโกงมาตั้งแต่ต้นนะครับเป็นความผิดคดีอาญานะอย่าหาทำนะแม้ทุนทรัพย์ไม่ได้เยอะนะครับแต่ นะฮะไม่ใช่ว่าฟ้องไม่ได้นะครับเล่นเนี่ยให้มันถูกคนด้วยนะครับอย่ามาทะลึ่งนะครับตึงตังกับคนรอบตัวของผมนะฮะผมไม่ชอบนะฮะ คือถามว่าถ้าหากว่าเป็นคนอื่นนะฮะผมก็คงจะ บอกว่าฟ้องไปมันก็คงไม่คุ้มนะครับแต่ว่า ในเรื่องนี้เนี่ยนะครับถือว่ามาลูบคมนะเออมาลูบคมกันนะครับยอมไม่ได้นะครับก็จัดหมายศาลไปให้แจ่มๆนะฮะเรื่องนี้ค่าวิชาชีพเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับเออไม่เกี่ยวนะเพราะว่าผมทำให้นะครับก็รุ่นน้องไม่มีค่าตัวนะครับเออนะครับก็ มาเล่าอุทาหรณ์ให้ฟังนะครับแล้วก็ยกตัวอย่างนะฮะแล้วก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ขอเตือนนะครับว่าอย่าไปหาทำอย่างนี้กับคนอื่นนะครับบางคนเนี่ยอาจจะปล่อยผ่านก็จริงแต่บางคนเขาไม่ปล่อยนะฮะเออนะครับอาจจะเป็นคดีอาญาขึ้นมาแล้วก็อาจจะเสียมากกว่าที่ คุณไปยืมเขามาก็ได้นะครับผม เอาละนะครับถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ